สวัสดีค่ะ จิรภาพิมลนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านโปโลนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนบ้านโปโลหมู่ 13 ค่ะ น้ำพริกโปโลนี่เกิดขึ้นเพราะว่าคนในชุมชนบ้านเฮานี่เลี้ยงปลาดุกกันหลายค่ะ บ่มีการแปรรูปอย่างอื่น ผู้ใหญ่หอมก็เลยคิดว่าถ้ามีการแปรรูปอีหยังจักอย่างหนึ่งนี่ ชุมชนเฮาก็สิมีสินค้าแปรรูป แล้วก็สิเฮ็ดให้รายได้ของชุมชนเฮานี่เพิ่มขึ้นบ่น้อยก็หลาย ก็เลยเป็นที่มาของการแปรรูป โดยเอาเนื้อปลาดุกมาแปรรูปเป็นน้ำพริกแบบแห้ง แล้วก็ตั้งชื่อว่าน้ำพริกโปโล ซึ่งเนื้อปลาดุกนี่ผู้ใหญ่หอมก็เคยฟังหมอปัสวี เพิ่นบอกว่าเนื้อปลาดุกนี่มันมีประโยชน์ และก็มีโอเมก้า 3 ซ่อยในเรื่องระบบประสาทและสมอง ซึ่งมนุษย์สร้างเองบ่ได้ ต้องกินเข้าไปเท่านั้น ความรู้สึกเหมือนเฮามีสิ่งที่มีประโยชน์อยู่นี่แล้ว เฮาก็อยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องลองเอาไปกินลองเบิ่งค่ะ เรื่องสูตรน้ำพริกโปโลนี่เฮาก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานค่ะ บ่ว่าสิเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ราชภัฏสารคาม และก็กระทรวง อว. ค่ะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เพิ่นก็ได้ทดลองสูตรอาหาร ซึ่งรสชาติก็จะมีความเข้มข้นเผ็ดกลางๆ เผ็ดกำลังดีเลยค่ะ เริ่มต้นที่เฮาได้ปลามาแล้ว เฮาก็จะมาคัดไซส์ซะก่อน เมื่อคัดไซส์เสร็จแล้ว เฮาก็เอามาชำแหละ ต่อมาเฮาก็เอาไปนึ่งพร้อมใส่ตะไคร้ ใบบักกูด เพื่อบ่ให้มันคาว หลังจากนั้นเฮาก็เอาหนังออก เอาก้างออก แล้วก็เอามาคั่วจนแห้งได้ที่ค่ะ จั่งเอามาแพ็คส่งให้ลูกค้า แนวคิดของน้ำพริกโปโลนี่ คือเฮาอยากให้เข้าถึงทั่วทุกภาค สามารถกินกับหยังก็ได้ แล้วก็ได้รับประโยชน์จากเนื้อปลาดุกไปเต็มๆ โดยที่ราคาสามารถเอื้อมถึงได้ค่ะ แล้วถ้าสนใจสามารถทักมาทางเพจน้ำพริกโปโล หรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ฝากนำแหน่เด้อค่ะ น้ำพริกโปโลของวิสาหกิจชุมชนบ้านโปโล ขอบคุณค่ะ